จากอยุธยาขยับไปที่โคราชคุณผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้นั่งล้อมวงกินหมูกระทะจู่ๆมีลูกกระสุนมาจากไหนไม่รู้โดนคนบาดเจ็บด้วยนะฮะ เมื่อคืนนี้เองครับบ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอคงที่โคราชคนเจ็บเนี่ยคือคุณลลดาอายุ58ปีถูกกระสุนปืนยังไม่รู้นะว่าเป็นปืนยี่ห้อไหนชนิดไหนนะฮะ โดนยิงเข้าไปที่ขาขวาตอนที่กำลังล้อมวงกินหมูกระทะหน้าบ้านกับครอบครัวครับ ถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไรทำไมจู่ๆนั่งกินกันอย่างอบอุ่นสนุกสนาน
อา
ลูกกระสุนมาจากไหนอ่ะคาดว่า ก่อนที่ลูกเขยจะมาถึงบ้านเนี่ยเหมือนเขาไปทะเลาะกันกับผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
ลูกเขยบ้านเนี้ยฮะขับกระบะมาหาแฟน
อืม
ระหว่างทางไม่รู้ว่าไปคอมเมนต์หรือว่าไปมีเรื่องกับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตอนไหนนะ ถึงโดนคนขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถตามไล่ด่ามาตลอดทาง
อืม
จนกระทั่งมาถึงบ้านที่เกิดเหตุ นึกว่าจะจบนะฮะไม่จบครับเพราะว่าลูกเขยบ้านนี้เขาก็โมโหอ่ะคือด่าเขามาตลอดทางไม่พอก็บอกแล้วว่าไม่ได้ขับรถปาดหน้ายังจะมาด่าอีกก็เลยสวนกลับไปพอสวนกลับไปนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยขึ้นเลยขยับมอเตอร์ไซค์จอดห่างจากบ้านไปประมาณสัก100
ค่ะ
เมตร
ครับ
ก่อนจะเดินลงมาแล้วใช้ปืนยิงข้ามรั้วคงไม่ได้กะว่าจะเอาถึงตาย
อา
อาจจะสุ่มยิงแต่บังเอิญกระสุนเนี่ยโดนคุณลลดาจนบาดเจ็บนะฮะลองฟังครับ
รถลงมาเข้าไปยืนนู้นอยู่ตรงนั้นอ่ะ แล้วก็ยิงมา
อืม
ยิงมายิงมา เนี่ยยิงมาไกลกันมัน200กันต่อมันมาโดนแม่
อืมแล้วตอนนั้นแม่มาทำไม
มานี่แหละก็มาเดินออกมาดูเนี่ยว่ามีเรื่องอะไรกันเนี่ย
อ๋อ แล้วว่ามีได้มีปัญหากันมาก่อน
ไม่เคยรู้จักครับผมขับมาว่าผมขับอะไรคนตีผมได้ยินเสียงตะโกนด่า ผมว่าขับรถอะไรเงี้ยผมขับมาผมไม่รู้เนาะแต่ขับมาเฉยไม่ได้ไปมีเรื่องอะไรก็มองว่าผมขับรถอะไรเลยผมไม่สนใจไง
จะเอาอะไรไปก็เลยขี้ตะเกียบอยู่ก็เลยเดินไปดูว่าใครเป็นอะไรเพื่อนคือจ่าแบบนี้ลูกแล้วว่ะ เนี่ยมันขับรถกวนตีนนู่นล่ะเอามันก็จอดอยู่ตรงนั้นเนาะจอดไฟอยู่จอดรถอยู่ตรงน้ำ ไฟตรงนั้นก็ยิงมา ก็ว่าแต่มันยิงหนังกระติกมาดังปุ๊โดนขาเดินเข้ามาเอาเลือดก็ยังอาบอยู่เลย ก็เลยวิ่งไปล่างห้องน้ำ
หลังจากเกิดเหตุค่ะญาติของผู้บาดเจ็บก็พยายามขับรถติดตามคนร้ายไปแต่ว่าไม่ทันค่ะก็เลยพาผู้บาดเจ็บไปทำแผลก่อนแล้วก็ตัดสินใจเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.คงเพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
ครับส่วนอาการล่าสุดของคนเจ็บตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับคุณหมอบอกว่าโชคดีที่กระสุนเนี่ยมันไม่ถูกจุดสำคัญไม่ได้ไปโดนเส้นเอ็นที่ข้อเท้าเพราะว่าถ้าโดนเนี่ยอาจจะถึงขั้นพิการได้พร้อมฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับช่วยเร่งติดตามตัวคนก่อเหตุอย่างเร่งด่วนเลยเรื่องนี้ เธอบอกเลยนะครับถ้าครอบครัวสูญเสียคุณลลดาไปเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยคือมันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะฮะ
อืม
ครับ
โชคดีที่ครั้งนี้บาดเจ็บเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ